ตอนนี้นะคะมีหลายๆท่านนะคะ ติดปัญหาเรื่องการสร้าง ริชเมนู แล้วไม่โชว์นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่านะคะ กรณีที่เราสร้างนะคะ Line Shopping นะคะ และทีนี้เราทำซ้อนกันนะคะ นารีจะมาแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ ว่าคุณติดปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่า ถ้าคุณทำ Line Shopping แล้วนะคะ แล้วก็ต้องการสร้าง ริชเมนู แต่คุณลืมไปว่าคุณไปทำ ริชเมนู ตรง my shop ไหม หรือว่าที่เรียกกันว่า Seller นะคะ Seller ของ Line Shopping นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองทำกันพร้อมๆกันเลยนะคะ เพื่อเช็คนะคะ ปัญหาที่เราเจอค่ะ นารีจะเข้าไปตรงที่สร้าง ริชเมนู ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปดูว่าตรงนี้เราเปิดใช้ไหม ที่เจอมาที่ถามเข้ามานะคะ ก็คือโชว์ ริชเมนู แบบสำเร็จรูปนะคะ ถ้าเราไปเปิดใช้ตรงนี้ค่ะ มันก็จะโชว์เลยนะคะอ่ะ ริชเมนู จะโชว์ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเทสดูนะคะ ว่าเราเปิดใช้แล้วมันขึ้นไหมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดติดตามนะคะ ให้กับโค้ชนารีเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ถ้าใครสนใจรูปภาพภาพมงคลสามารถเข้าไปติดต่อในช็อปของโค้ชนารีได้เลยนะคะ นารีเข้าไปเช็คดูนะคะ แคปหน้าจอมาโชว์นะคะ มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เวลาเราตั้งนะคะช็อปเลยเนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะคลิกนะคะ มันก็จะคลิกไปที่ร้านของเราเลยนะคะ ตามอัตโนมัติ คือเขาบอกแล้วว่านี่คือ ริชเมนู สำเร็จรูปนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้เผอิญเราไปทำใน line official account นะคะ ในการสร้าง ริชเมนู แล้วเราจะแก้ปัญหายังไงว่าทำไมมันไม่โชว์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งค่าต่อเพื่อเช็คปัญหากันนะคะ ใครพอรู้ปัญหาแล้วก็สามารถไปยกเลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรง ริชเมนู ใน Line Shopping นะคะ Line My Shop นะคะ ในส่วนของด้านหลังเนาะ ตรง Seller โอเค พูดไม่เหมือนกันเนาะ ก็คือ Seller ของ Line Shopping นั่นเองนะคะ ตอนนี้นารีอยู่ใน LINE Official Account นะคะ แล้วมาตรงที่การสร้าง ริชเมนู นะคะ นารีก็จะสร้างใหม่นะคะ เรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ อ่า ชื่ออะไร เคเลย เคค่ะ อ่า ช่วงตั้งระยะเวลาก็คือวันนี้เลยนะคะ แล้วก็ประมาณ อ่ะ หนึ่งเดือน อ่ะ อ่ะ โอเค แล้วก็เมนู ตรงเมนูตรงนี้เราสามารถแก้เป็นอะไรนะคะ แบบว่ายินดีก็ได้ค่ะ ยินดี ให้บริการ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ทีนี้นะคะให้ทุกคนนะคะ ไปเลือกเทมเพลตใช่ไหมคะ อันนี้นารีจะเลือกแบบง่ายๆก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไป รายละเอียดลึกๆตรงนี้ทุกคนน่าจะทำเป็นแล้วนะคะ ในส่วนลิงก์ตอนนี้คลิปนี้คือการแก้ปัญหาของ ริชเมนูไม่โชว์นะคะอ่าทีนี้เราก็เลือกลิงก์นะคะ เป็นลิงก์ร้านนะคะ เราก็ใส่ลิงก์ร้านมาก็ได้ค่ะ ลอกลิงก์นะคะ ก็มาวาง อ่าทีนี้นะคะต่อเลยนะคะ เราก็จะมาอัปโหลดนะคะ สร้าง ริชเมนู กันนะคะ นารียังไม่ได้ทำนะคะ นารีก็จะขอเลือกเอ่อ กรอบที่นารีมีแล้วกันนะคะ ก็ขยายเอา คือ อันนี้แค่ทำเป็นตัวอย่างนะคะ ต้องบอกว่านารีทำหลายธุรกิจนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ภาพมงคลเซ็ตรวยตรงนี้ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ จะอยู่ในช็อปของโค้ชนารีนะคะ โอเค ขายของนะคะ ขายของนิดๆหน่อยๆค่ะ เซตนี้หกร้อยห้าสิบเก้าได้สามรูปเลยนะคะ แต่จะเป็นขนาด แปดคูณสิบสอง นิ้วค่ะ โอเค ในเมื่ออย่างนี้แล้วค่ะ เราตั้งค่าแล้วเราบันทึกนะคะ อ่าใส่ข้อความ Call to action นะคะ ทีนี้ค่ะ มันขึ้นแล้วค่ะ ริชเมนู ที่ใช้ขณะนี้ เดี๋ยวนารีจะไปเช็คดูเช่นเคยนะคะ ว่า อะไรที่มันขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ สรุปนะคะ นารีได้เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าทุกคนนะคะมีการตั้งค่านะคะ ริชเมนู สำเร็จรูปโดยบังเอิญแล้วไม่ได้ลบออก ริชเมนู ที่คุณสร้างใหม่สร้างลิงก์ใหม่จะไม่โชว์นะคะ ทีนี้การแก้ปัญหาของคุณก็คือ คุณต้องไปลบยกเลิกตรงนี้ก่อน นะคะ ไปปิดนะคะ ยกเลิกตรงนี้ก่อน แล้วเช็คดูตรงนี้ว่ามันมีถ้าขึ้นโชว์ว่าดูตัวอย่างเปิดใช้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเรายกเลิกแล้ว แต่ถ้ามันมีคำว่ายกเลิกตรง เมื่อกี้ค่ะ เปิดใช้ตรงนี้ใช่ไหมคะ สมมตินะคะ ถ้ามันมีนะคะ คำว่ายกเลิกตรงนี้แปลว่าคุณยังไม่ได้ยกเลิกนะคะ ให้ลบออกนะคะ โอเคนะ เช็คอย่างนี้กันเลยนะคะ แล้วเราก็ไปเช็คตรงหน้า ไลน์กันใหม่นะคะ เราก็ไปเช็คหน้าไลน์กันใหม่ ทีนี้ล่ะค่ะ ขึ้นโชว์และเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถไปทำได้เลยนะคะ โอเคไหม แค่นี้น่าจะช่วยหลายๆคนที่ติดปัญหา ริชเมนูไม่โชว์แบบที่ว่าสร้าง ริชเมนู สำเร็จรูปซ้อนกันนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดติดตามนะคะ ให้กับโค้ชนารีเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ถ้าใครสนใจรูปภาพภาพมงคลสามารถเข้าไปติดต่อในช็อปของโค้ชนารีได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ